อย่างสาขาแรกอย่างนี้ก็ประมาณนี้นะ แต่ว่าพอสาขาสองเราจะทำแบบจริงจังเราจะมีการแบบว่าจัดจานอะไรอย่างเงี้ยสวยงามรวมถึงแบบพัฒนา
เออ เออ
เมนูน้ำดื่มอะไรอย่างงี้ด้วยค่ะ
อืม
แสดงว่าสาขาแรกที่เรามั่นใจแล้วว่าโอเค ไปได้แล้ว
ใช่ก็ค่อนข้างมั่นใจค่ะสาขาแรกยังไปได้อยู่นะคะ BTS วงเวียนใหญ่นะคะยังมี
เออ
ร่วมกับน้องแม็กชาอยู่ค่ะ
อ่า
ที่จะเป็นน้องศิลปินค่ะอันนี้จะมีถึงวันที่
อ่า
9 มีนาค่ะถ้าใครที่อยากมาถ่ายรูปกันก็ต้องรีบมานะคะ
อ๋อ มี collab ด้วย
อย่างเมนูไหนที่ร้านแบบปังสุดแล้วเบล
เมนูที่ร้านปังสุดก็ต้องยกให้บานอฟฟี่ค่ะ เพราะว่าตามชื่อร้านเลยคือ
เออเออ
Joe's Banoffee มันคือจุดเริ่มต้นของการที่เราเปิดคาเฟ่นี้ แต่ว่า ช่วงนี้ก็จะมีเมนูที่เป็น signature เมนูแบบใหม่ๆสำหรับ
ค่ะ
การที่collab กับน้องแม็กชาด้วยก็จะเป็นพวกเมนูที่เป็นสีฟ้าสีน้ำเงินนะคะที่จะพิเศษสำหรับช่วงนี้ค่ะ
อ๋อ อ๋อ คือมีเป็น seasoning ด้วยของเราจะเปลี่ยนไปเรื่อยไม่เบื่อแน่นอน
มี seasoning ใช่ค่ะ ก็หลังจากศิลปินน้องแม็กชาก็จะ X กับศิลปินอื่นๆอีกค่ะ
ว้า พี่เอ็มมาค่ะ
ว้าวคือ
ไล่ยุงไล่ยุง
บทบาทบอสสาวเป็นไงบ้างคะหลายคนจะถามว่า
เออเครียดไหมทำธุรกิจอืม
เปิดร้านคาเฟ่ทำไมแบบหุ่นยังดีอยู่เลยอ่ะ
ว้า
เออต้องชิมต้องอะไรอย่างเงี้ยเบล
เครียดไหมอย่างนี้
คือเราทานให้แบบว่าพอดีพอด
พอดี เอีอแต่เราทานคู่การออกกำลังกาย
ใช่ค่ะทุกอย่างแหละเนาะมันก็ต้องแบบ
อืม เออ
balance กันถามว่าบทบาทการเป็น boss
เอ
<laughs> คือค่ะเอ่มก็ดีนะคะเหมือนเราได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆโลกใหม่ๆมากขึ้นได้เรียนรู้รู้จักการบริหารการแก้ไขปัญหาการมองอะไรที่มันเป็นสเกลใหญ่
อ อืม อืม
จากปกติที่แบบเหมือนเราทำงานแค่ส่วนของเราร่วมกับคนอื่นแต่ว่าทีเนี้ยเราต้องมีทั้งเรื่องของการตัดสินใจเรื่องของอะไรที่แบบเราต้องแก้ปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ เคี่ยวไหมคะเบลบอสเป็นคนเคี่ยวคน
เคี่ยว
ไหม
ดุไหม
มีคนเคี่ยวกว่าก็คือพี่พลอยผู้จัดการเบลก็เลย
โอ
หรอ
แบบเบาไปหน่อย <laughs> ค่ะแต่ว่าคือเหมือนเราก็ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างจากพี่พลอยเพราะพี่พลอยคือเขาเป็นผู้จัดการ
เออ เออเออเขาก็มีความ
ไงเออ
manage ใด
ใช่ เราก็แบบเหมือนพอเราได้มาทำตรงเนี้ยเราก็ได้เรียนรู้ตรงเนี้ยจากพี่พลอยมากขึ้นเยอะมากๆ
ๆเราก็เลยถ่ายทอดความเคี่ยวมาจากพี่พลอย
<laughs> เพื่อแบบ อีกหน่อยจะได้ทำธุรกิจอย่างอื่น
เออไม่ดุใช่ไหมเวลาเข้าไปแล้วตรงนี้ไม่ได้นะคุณภาพนี้พี่ไม่ให้ผ่านอะไรอย่างเงี้ย
เออค่ะ คือเอาจริงมันก็ต้องเป๊ะนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของแบบอาหารแล้วก็เราทำกับผู้บริโภคด้วยอ่ะคือ
อืม เออ
ถ้ามีจุดไหนที่เราสามารถปรับปรุงให้มันเป๊ะหรือว่าดีที่สุดได้อะเราก็จะทำอะค่ะ
อืม
เรื่องพี่แอนละ
เออ เออ
ค่ะ
เออมาละอืม
ค่ะ
พี่แอน
ล่าสุดพี่แอนออกมาเคลียร์ให้วันนี้
อ๋อค่ะก
บอกไม่ได้มีอะไรเลย
็ ใช่ปิดประเด็นเนาะ
จะได้จบ
เนี่ยไปแบบนี้
ใช่ค่ะก็คือไม่อยากให้ทุกคนมองไปในแง่ของแบบเอ้ยดราม่าทำไมเบลไม่เคยร่วมงานกับพี่แอนเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอยากให้มองว่าถ้าเบลได้ไปเล่นละครที่พี่แอนทำจะเป็นแนวไหนจะเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าอยากให้ทุกคนแบบรอลุ้นกันมากกว่าที่จะแบบว่ามาดราม่ากัน
เออเออ เออ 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 เคยจินตนาการไหมเบลถ้าเราไปร่วมงานพี่แอนเป็นไงอย่างพี่แอฟเงี้ยเขาโดนพลิก character มาแล้วเงี้ยคนลุก
ค่ะ
ขนลุกโอ
จนแบบ
อ๋อใช่
เออเข็ดไปเลยอะพี่แอฟอะ
คือเบลเชื่อในฝีมือพี่แอนแล้วเบลก็เชื่อว่าพี่แอนจะต้องเห็นอะไรในตัวเบล
อ่า
แล้วก็จะเลือกบทบาทที่แบบเหมาะสมให้กับเบลค่ะ
แล้วก็ต้องดึงอะไรใหม่ๆมาให้เบลอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ่าใช่เพราะว่าพี่แอนเขาเป็นคนละเอียดอยู่แล้วแล้วก็เก่งด้วยค่ะ
เบลเหลืออะไรบ้างอะที่เบลยังไม่ได้เล่นน่ะ
เออไม่มีบทอะไรให้เธอเล่นอีกแล้วนะ
ผ่านมาทุกบทแล้วอ่ะ
เออทั้งหวานทั้งลายทั้งอะไร
สำหรับเบลอะแต่ละเรื่องมันไม่เหมือนกันและไม่เคยซ้ำกันอยู่แล้วเพราะว่าด้วย
อืม
character เส้นเรื่องอย่างเช่นแบบเหมือนคนเราอย่างเงี้ยแบบพี่ๆนักข่าวหลายๆคนแต่ไม่มีใครซ้ำกัน
เออ อ่า
เหมือนเบลที่แบบเล่นตัวละครหลายๆตัวก็ไม่มีใครซ้ำกันอยู่ดีค่ะ
อ๋อ หวานก็หวานหนึ่งหวานสองหวาน
อ๋อ
ใช
สามไ
่
อ๋อมี
ใช
ด้
เลเวลเหมือนเฉด่สีแดงไหนอะไรอย่างงี้อ่า
อ่าค่ะ
ถึงจะบทเดิมๆแต่ก็เล่นไม่เหมือนเดิม
ก็เล่นไม่เหมือนเดิมอยู่ดีค่ะใช่
เออเออถ้าเป็นกับพี่แอนอยากเล่นแนวดราม่าหรือ comedy ไปเลยค่ะเบล
ให้พี่แอนเลือกค่ะให้พี่แอนเลือกเลยใช่
หรอ เออแต่ถ้ามีโอกาสรับแน่นอน
ค่ะ รับแน่นอนค่ะ
เออ
ไหนๆแง้มผลงานใหม่
อืม
เออ
หน่อยนิดนึงแฟน
กับเจมส์จี
โอ้ย
มันมีข่าวมาว่าเราจะมี
ๆเอาเท่าที่พูดได้โอ้
ค่ะ
เราจะมีอีเวนต์กันอีกครั้ง
ความจริงแล้วจะมีอีเวนต์กับเจมส์จิวันพรุ่งนี้นะคะ
ไปตามได้
เออ
ยังไงก็ไปตามได้นะคะพี่ๆทุกคนค่ะแต่ว่า
นครสวรรค์ ใช่ไหม
นครสวรรค์เลยนะ
ใช่ค่ะนครสวรรค์ค่ะ
รำลึกตาคลีกัน
เออ
ใช่ <laughs> แล้วก็แต่ว่าบอกว่ามีด้วยกันแน่ๆจริงๆค่ะ
อ่า confirm
ใช่ค่ะ confirm ค่ะ
เรื่อง
แฟนๆรอดูได้เลย
ค่ะ
แอบนานไหมครับเขาจะได้เห็น
เดี๋ยวค่อยพูดกับเจมส์พร้อมกันพรุ่งนี้ดีกว่า
เออได
อ่
ค่ะ
้
าว่ายังไง
อ่า
เออแต่ไหนๆวาเลนไทน์มียังไงบ้างอะเบลเออ
เออพูดถึง
เออ
วาเลนไทน์
วาเลนไทน์แล้วเออ
โบมันใหญ่ด้วยวันนี้มันสม
อ๋อเหรอ
นั่นดิ
กันล่ะ
มันเหมาะเหรอกับจะพูดวาเลนไทน์เหรอ
เออ เออ
หรือวาเลนไทน์นี้คือเปิดตัวหรือเปล่า
วาเลนไทน์ปีนี้เป็นไง
เปิดตัว
เออ
เปิดตัวว่า
ว่าถ่ายโฆษณาอยู่เขาใหญ่ค่ะ
<laughs> เอาเหรอทำงาน
มา
เออ
ทำงานค่ะ
ช็อต feel ตัวเองไปเลยรับงาน
อืม ค่ะ
เขาเรียกว่า
โสดในวันวาเลนไทน์มากี่ปีแล้วเนี่ยเบล
ทำงานฉ่ำ
อะไรนะ
โสดในวันวาเลนไทน์มากี่ปีแล้ว
โอ๊ยไม่รู้ไปย้อนเอาเอง
<laughs> ไม่นับ
<laughs> จำไม่ได้แล้วค่ะ
เบลหรือว่า
เออ
มันก็แค่วันวันหนึ่งค่ะ
เออไม่ถึงไม่ใช่ว่าแบบไปถ่ายโฆษณาอยู่เขาใหญ่แล้วมีช่อดอกไม้อะไรส่งมาให้นะคะลง story ไม่ได้นะคะพูดเลยค่ะ
ติดต่อได้ทางผู้จัดการค่ะ
ไม่ก่อนถามดูหน้าพี่พลอยก่อนค่ะหน้าเออ
เออมีสักทีเหรอ
<laughs> พี่พลอยบอกว่าเพียง
อ๋อ
ถ้าตอนนี้เปิดใจยังเปิดใจแล้ว
เปิดใจอยู่แล้วเปิดใจอยู่แล้วค่ะ
เออ มันไม่มีใครมาเลยเหรอเบลเป็นไปไม่ได้นะ
มี มันมีแต่ว่ามันยังไม่ใช่แบบเหมือนยังไม่ลงล็อกกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า อ่าไม่ลงโซนต้องรอก่อน
ใช่
ลงส้น
ใช่
ลงโซน
<laughs>
เออ
ค่ะโอเคอ่ะจบไปแล้วเนาะ
ค่ะก็ รอลุ้นวาเลนไทน์หน้า
โอ้เอาแน่ใจนะวาเลนไทน์หน้าพี่รุนนะ
เอาเหรอเอาเอาเอา
หมายถึงปีหน้าค่ะ
ก็ปีหน้าไงปีหน้าไง
อ่า
<laughs> ค่ะ
เลือกขอดูดูไปก่อนเนาะเอาให้ชัวร์
อืมค่ะ
เออ ชื่ออะไรฮะที่คุยอยู่
หลอก
แม่
อ่า
อักษรย่ออักษรย่ออักษรย่อ
อ่าแม่ไม่มีค่ะ
อะไรหนึ่งสี่อะไรนะคะ
<laughs>
ไม่มีเหรอ
เอาละเอาละ
กอไก่ถึงฮอนกฮูก
โอ้โหโอเคเดาถูกแล้วก็ไก่
ใช่ค่ะ
ตอบมาถ่ายแล้ว
คนรู้ โอเค
ขอบคุณค่ะ
จ้าพี่เบล
ขอบคุณค่ะเบลมา
ขอบคุณค่ะ
insert insert